กระเจี๊ยบแดงสร้างอาชีพนะคะ กระเจี๊ยบแดงมีประโยชน์สูงมากนะคะ รอบนี้ Kru~noo จะปลูกกระเจี๊ยบแดง แต่ก็อยากมาแบ่งปันประโยชน์ของกระเจี๊ยบแดงให้กับทุกคนนะคะ Kru~noo เคยมาอยู่ที่ไร่นี้นะคะ ในโชคพิษฟาร์มแล้วก็ปลูกกระเจี๊ยบแดงเป็นสิ่งแรกก่อนที่จะปลูกกล้วย วันนี้ก็เลยเพิ่งลงจากไลฟ์สดเหมือนเดิม แต่ก็อยากจะแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ กระเจี๊ยบแดงปลูกไม่ยากนะคะ มีประโยชน์ในเรื่องของสุขภาพ เพราะว่าคุณปู่ของ Kru~noo ที่เป็นหมอเนาะก็ใช้กระเจี๊ยบแดงในเรื่องของการช่วยเหลือผู้คนในการต้มกับพุทราจีน แต่ว่าโดยเฉพาะกระเจี๊ยบแดงของเขาเองก็มีประโยชน์สำหรับร่างกายเราอยู่แล้วนะคะ ประโยชน์ของกระเจี๊ยบแดง ถ้ากรณีเป็นยอดอ่อน ยอดสดก็สามารถทำอาหารได้ แล้วลูกของเขาก็นำมาทำอะไรคะ เนี่ยเป็นผลสดๆ เอาไปต้ม โดยให้ความเดือดอยู่ที่ไฟปานกลางนะคะ ต้มจนน้ำของเขาออกแดงแล้วยกอันนี้ออกมา แล้วมันเป็นสีขาวก็ถือว่าใช้ได้ เสร็จแล้วเราอาจจะไปทำเป็นอะไรคะ แช่ช่องฟรีซแบบเข้มข้นเอาไว้มาชงดื่มก็ได้ หรือถ้าเกิดเราทำขาย เราก็ต้มออกขายหน้าร้านก็ได้อะทีนี้นั่นคือการที่คนมีหน้าร้านค้าเนาะแล้วรวมถึงของคนที่อยากเก็บไว้ทาน โดยเข้าช่องฟรีซแล้วก็มาชงดื่ม แล้วก็ที่สำคัญมันก็สามารถตากอบแห้งโดยใส่ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ของ Kru~noo ได้เนาะอ่ะเรามาดูกันว่าประโยชน์ของกระเจี๊ยบแดงมีอะไรบ้าง ข้อที่1มันลดไขมันในเส้นเลือด Kru~noo เจอคนใกล้ชิดหลายคนนะคะ เขาเรียกว่าลาจากโลกนี้ไปด้วยโรคไขมันในเส้นเลือด เส้นเลือดในสมองแตก เส้นเลือดอุดตัน เป็นในเรื่องของเบาหวานความดัน ดังนั้นตัวนี้คือเขาเรียกว่าผลไม้วิเศษก็ได้เนาะ มันมีคุณค่าแล้วก็คุณประโยชน์สูงมากที่หลายคนยังไม่รู้ วันนี้ Kru~noo มั่นใจว่าถ้าคลิปนี้ Kru~noo ทำออกไป มันจะเป็นประโยชน์แล้วช่วยเหลือผู้คนได้ นอกจากไขมันในเส้นเลือดความดันในโลหิต มันจะช่วยไปกระตุ้นอะไรคะในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันเนาะ เสริมภูมิคุ้มกันคืออะไร หลายคนเกิดจากอาการภูมิแพ้ก็ดี ภูมิคุ้มกันบกพร่องก็ดี เป็นอะไรที่เจออะไรก็ป่วยง่าย เจออะไรก็มีผลกระทบ ต้องบอกก่อนว่าชีวิตประจำวันของมนุษย์เราต้องออกกำลังกายทานอาหารที่ครบ5หมู่ แล้วก็ดูแลสุขภาพนอนพอนะคะ อยู่ในสภาวะอากาศแบบไม่ฟุ้งมาก ไม่มีเคมี ไม่มีฝุ่นละออง แล้วก็อากาศไม่หนาวจัดร้อนจัดเนาะ แต่บางทีบางคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็อาจเกิดผลกระทบได้ การทานผลไม้หรือพืชผักที่